รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
พวกแก ก๊อฟมัน
ก็มาทำไม
ทำคลอดวัวแล้ววัวมันขวิดท้องทะลุอ่ะฮะ
และเรื่องราวในตอนนี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อสี่สาวต้องเลือกเข้าชมรม แต่ละชมรมก็มีกิจกรรมและสมาชิกที่แตกต่างกัน แล้วชมรมแบบไหนที่เข้ากับสี่สาวของเรา มาพิสูจน์กันว่าแต่ละกรุ๊ปเลือดเหมาะกับชมรมแบบไหน กรุ๊ปไหนชอบชมรมที่ทำกิจกรรมมากๆ กรุ๊ปไหนชอบชมรมแนววิชาการต้องไปติดตาม
ก็มันทำคลอดวัวแล้ววัวมันขวิดท้องทะลุอ่ะ ผ้าแดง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 
เฮ้ยเดี๋ยวแกจะหาผ้าแดงมาทำอะไร
เฮ้ยก็จะเอาผ้าแดงไปล่อวัวดิมันจะได้ออกมาจากก๊อก
โอ๊ยจะบ้าเราโทรหาโรงพยาบาลก่อนดีกว่า ฮัลโหลค่ะพี่คือว่าเพื่อนหนูนะคะโดนวัวขวิดนะคะ วัวพันธุ์อะไรอะ
โกเบมั้ง
โกเบค่ะ ตัวผู้หรือตัวเมีย ขวิดขาขวาหรือขาซ้าย ก๊อฟมาพอดีเลยวัวพันธุ์อะไรอะวัวอะไร
เฮ้ยก๊อฟเจอผ้าแดงแล้วเจอผ้าแดงแล้วอ้าวก๊อฟ ไหนบอกโดนวัวขวิดไงอุตส่าห์หาผ้าแดงจะมาล่อวัวเนี่ย นี่วัวอะไรกันเนี่ย ฮัลโหลเล่นอ่ะ <laughs> รอเล่นเฉยๆพอดีว่าฉันจะซ้อมการแสดงวันนี้ฉันจะไปสมัครชมรมการแสดงอ่ะ
นี่เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเลยนะปิกกี้ เสียเวลาจริงๆเลย เฮ้ย
เออจะว่าไปอ่ะพูดเรื่องชมรมขึ้นมารู้ใช่ไหมว่าวันนี้เขาให้เลือกชมรมวันสุดท้ายแล้วนะ
เฮ้ย นี่ มีเลือกชมรมกันด้วยเหรอ
มีดิต้องเข้านะไม่งั้นไม่มีคะแนนกิจกรรมไม่จบนะเว้ย
โอ้ฉันก็ว่าเนี่ยนะกำลังจะไปหาชมรมอยู่พอดีเลยโดนัทไปกับฉันไหม
โดนัทไปกับฉันดีกว่าชมรมการแสดงอะถึงไปกับป้านะป้าฝ้ายอาจจะแบบพาเข้าชมรมแบบเฉยๆป้าๆอย่างเช่นชมรมหอสมุดห้องสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ย
แน่ ฉันได้ยินนะคะ
Sorry
แต่ฉันแสดงไม่เป็นอะแก
อ้าวงั้น แกก็ไปหาชมรมกับฉันแทนนะ ฉันว่าจะไปเข้าชมรมวิจัยสัตว์เซลล์เดียวอะเพราะว่าสัตว์เซลล์เดียวนะเป็นพื้นฐานของสิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกใบนี้
เออ มีทางเลือกอื่นไหมอะ
ฉันไม่แน่ใจนะว่าเขาจะมีสัตว์สองเซลล์หรือเปล่าอะ
โอ้ยแก คนเยอะมากเลยอะไม่รู้เต็มหรือยังเนี่ย
เออจริงด้วย ได้สมัครไหมอะ
เออน้องคนสวยครับ ไม่ทราบว่าน้องได้ไปสมัครหรือยังครับเนี่ย
ยังเลยค่ะ ยังไม่ได้ไปสมัครเลยค่ะ
อ๋อ พอดีพี่หมายถึงน้องคนสวยคนนี้ครับ พี่ไม่ได้หมายถึงถังแก๊ส
ขอบคุณค่ะ
อ้าว แล้วของหนูอ่ะ
อุ้ย พอดีใบสมัครใบสุดท้ายเนี่ยพี่เก็บไว้ให้เซเลบของวันนี้ครับ มิสเตอร์เจ
เฮ้ย ใครอะไม่เคยได้ยินชื่อเลย
นี่จะไปอยู่หลุมไหนมาเนี่ยโดนัท มิสเตอร์เจอ่ะเขาเป็นดาราซุปตาเด็กเมื่อ10 กว่าปีก่อน เฮ้ย เมื่อกี้พี่บอกว่าเขาจะมาสมัครชมรมนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
จะได้เจอตัวจริงแล้วหล่อมากหล่อมากจริงๆ
เจมาแล้วครับ
เก๋า อย่าบอกนะว่า เก๋าคือ มิสเตอร์เจอะ
เปล่า ฉันมาสมัครทำฉากมิสเตอร์เจเพื่อนฉัน
สวัสดีครับผมมิสเตอร์เจครับเรียกสั้นว่าแจ็ค
คือ มิสเตอร์เจเขาจะแบบหน้าเรียวๆอะค่ะแล้วก็ตาโตๆดั้งโด่งๆออกแบบหน้าเหมือนฝรั่งเลยอะค่ะ
อ๋อ อันนั้นอดีตนะครับ คือผมเบื่อวงการบันเทิงเลยออกไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะครับก็กลัวว่าแฟนๆจะจำไม่ได้เหมือนกัน ก็ลองเทียบดูนะครับ
ไม่น่าโตมาเลยอะ
ฮะ
พี่ว่าน้องเอาใบสมัครไปดีกว่านะครับถ้างั้นอย่างน้อยก็ยังดีกว่าอีกแปะเนี่ย
ชินละ หล่อไปไหนมีแต่คนหมั่นไส้ สวัสดีโซเชียลแคม เบื่อมากเลยอะ หล่อเดินไปไหนก็มีแต่คนเกลียด คนหมั่นไส้ ใช้ชีวิตลำบากเหมือนกันอะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ
เออ เออ เธอ เอาใบสมัครเราไปก็ได้ เดี๋ยวเราใช้อันเดียวกับเพื่อน
ให้เราเหรอ เงี้ยแหละหล่อเขาทำอะไรสะดวกรวดเร็ว แต่เธออะ จะคิดกับเราเกินเพื่อนนะ อย่าให้รูปลักษณ์ของเราอะ ทำให้คำว่าเพื่อนเราขาดกัน
เฮ้ย นี่มึงเชื่อจริงๆใช่ไหมว่ามันหน้าตาดีอ่ะ
โซเชียลแคมกลับมาอีกรอบ เรามีได้ใบสมัครแล้ว แล้วได้กลับมาออกอัลบั้ม3รอเราด้วย
ตายเอ้าไม่ตายแล้ว นี่จะถึงเวลาประชุมสภาแล้วทำไมประธานนักเรียนยังมาชงกาแฟอยู่อย่างนี้ล่ะจ๊ะ
อ๋อพอดีคนขาดนะครับอาจารย์ก็ถ้าเกิดอะไรช่วยได้ก็ช่วยๆกันไปอะครับ
อ๋อโถพระคุณขอให้หาคนได้เร็วๆก็แล้วกันนะ อ๋อเดี๋ยวถ้างั้นอาจารย์ขอเหมือนเดิมนะจ๊ะกาแฟ1ครีม3น้ำตาล2โอเคนะแล้วเจอกันที่ห้องประชุมจ้ะ ขอบใจมาก
โอ้
พี่การคะหนูมีความประสงค์อยากจะเปิดชมรมวิจัยสัตว์เซลล์เดียวอะค่ะ
เดี๋ยวอะไรนะครับ
คือที่นี่มันไม่มีชมรมวิจัยสัตว์เซลล์เดียวใช่ไหมคะหนูก็เลยอยากเปิดอะ
โอ้พี่ว่าพี่ไม่มีอำนาจขนาดนั้นหรอกครับ โอ้เดี๋ยวครับ น้องก๊อฟจำได้ไหมครับที่พี่เคยชวนน้องก๊อฟเข้าเป็นสมาชิกสภาหอในอะครับ
จำได้ค่ะแต่ หนูยังไม่ได้ตัดสินใจเลยอะค่ะ
โอ้นั่นแหละครับน้องก๊อฟถ้าเกิดน้องเป็นสมาชิกสภานะครับไม่ต้องเข้าชมรมและได้คะแนนกิจกรรมด้วยนะครับ
งั้นหนูอยู่ค่ะทำไมพี่ไม่บอกแต่แรกอะ
เอางี้ครับน้องเดี๋ยวจะมีประชุมกันนะครับที่ห้องอาจารย์ลินเดี๋ยวน้องตามไปก่อนเดี๋ยวพี่ชงกาแฟเสร็จเดี๋ยวพี่ตามไปนะครับ
อ๋อได้ค่ะได้อ๋องั้นหนูขอกาแฟ3นะคะ น้ำตาล2แต่ไม่ต้องใส่ครีมนะคะ
โอ้กี่นิ้วแล้วเนี่ย
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด แจ็คหนุ่มกรุ๊ปโอหลงตัวเองเป็นที่หนึ่งโดยพื้นฐานคนกรุ๊ปโอจะเป็นคนมองโลกในแง่ดีทำให้หลายครั้งมักจะคิดเข้าข้างตัวเองจนกลายเป็นหลงตัวเองเหมือนพ่อหนุ่มแจ็คของเรา ส่วนก๊อฟสาวกรุ๊ป AB ตัดสินใจอะไรแล้วจะไม่เปลี่ยนแปลง ชาว AB ถ้าตัดสินใจเรื่องอะไรแล้วมักจะหนักแน่นไม่เปลี่ยนแปลง เช่นถ้าเลือกชมรม แต่ไม่มีที่อยากได้ ก็เลือกจะไม่เข้าร่วมมากกว่าเปลี่ยนใจไปเข้าชมรมอื่น เอาละสิท่าทางหนุ่มแจ็คจะสร้างความปวดหัวให้กับสองสาวของเราซะแล้ว ส่วนก๊อฟจะไปเจอกับอะไรในสภาหอต้องไปติดตาม
ใช่สิ ก็ตอนนี้มีดาราตามจีบอยู่นี่ ผมอยากให้โดนัทฟังเพลงผมแท็กที่ 3 จากอัลบั้มของผม
นี่ต้องชมปลื้มจิตเลยนะ แนะแนวได้ดีมาก ยังไงสัปดาห์หน้าอาจารย์ก็ฝากปลื้มจิตด้วยนะ
เอออาจารย์คะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยหนูติดสอบอะค่ะ
ผมไปแทนเองครับอาจารย์
คือตำแหน่งนี้เราต้องการคนที่ตลกนะ
เขียดผู้มีแกกเอ้ยแขกผู้กินเขียดเอ้ย
เดี๋ยวทำตามผมนะครับง่ายๆ
สนับสนุนโดย SCB Extra Platinum Card